สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> เดี๋ยวให้ลูกค้าเขาสั่งแล้วกันลูกค้านี่ครับ อยากได้ประมาณนี้
ได้ดิงั้นหนูแกะเป็นแบบ
เป็นผมทรงทวิกกี้นะลูกค้านะ มีคนถามว่านี่คืออะไรมันเป็นไมค์ wireless ครับพี่น้อง ไม่รู้นี่อะไรอ่ะแต่อยู่ที่มือช่างใหญ่อ่ะ <laughs> โอ้ยไมค์ไมค์ wireless ที่พวกเราได้ยินเสียงช่างใหญ่พูดอยู่เนี่ยคือไมค์ตัวนี้แหละ ถ้าไม่มีตัวนี้มันจะเสียงมันจะไม่ค่อยดังมันจะไม่เงียบ แล้วมันจะฟังกันไม่รู้เรื่อง ถ้าใช้หวีด้านถี่ล่างมันตัดมันติดใช่ไหมแล้วก็ใช้หวีด้านห่างเนี่ยผมลูกค้าเขาเป็นผมที่ เคมีซ้ำซ้อนนะทั้ง สีทำสีอาจจะยืดยืดมาไหมพี่
ยืดยืด
สีก็ไฮไลท์อย่างเดียวใช่ไหม แล้วก็ตัด
แล้วเราก็ปิดผมขาว
อะไรนะครับ
เคยปิดผมขาวไปหมด
อ๋อครับ ทีนี้ก็
อันนี้จะไม่ปิดแล้ว
ครับจะไม่ปิดแล้วเบื่อแล้วใช่ไหม
เหลือปิดเลย
ยกขึ้นมาเลยครับเนี่ยหวี ลากมาเลย ยกขึ้นมานะครับแล้วก็ บิด บิดผมนะครับไปบริเวณประมาณด้านกลางๆหูแล้วตัดเลย ครับผมตัดเก้าสิบองศาเลย ลาก่อนผมยาวครับลาก่อน นะครับนะนะ แล้วก็ ด้านข้างเนี่ยเราเคลียร์ลิงออกไปก่อนก็ได้เนี่ย นะนะ ตัดให้เหมือนกันกับด้านขวาแล้วกันเดี๋ยวมันจะสับสนนะ นะครับแล้วก็ rolling cut เลย จากที่หนึ่ง จากที่สองนะ rolling cut ไป ตัวที่สาม rolling cut ไปเลย ลูกค้าบอกให้เห็นติ่งหูนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านข้างทำยังไง ด้านข้างก็ พลิกไป พลิกไป ยกเก้าสิบองศาเลยตัดประมาณกลางหูอะ ฮะ อย่ารอช้า ยกขึ้นมาเลยตัดถ้าผมบางก็ตัดตรง ตัดตรง ตัดตรง แล้วก็ แต่งผมตั้งฉากแล้วตัดเลย ตั้งฉากเก้าสิบองศา ช่างใหญ่ตัดใน advance นะ ครับ มันจะข้าม basic มา แต่ basic เราต้องแน่นนะ ถ้า basic ไม่แน่นนะมันจะตัดไม่ได้สไตล์ advance เทคนิคพวกเนี้ย หมุนตัดไปเรื่อย หมุนตัดไปเรื่อย ผมยกตัดเลย ผมก็ไม่แบ่ง แต่ช่างใหญ่รู้ทรงแล้วไงช่างใหญ่ก็ยกตัดเลย ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจเขาไม่กล้ามาหรอกใช่ไหมพี่
อืม
ลูกค้าชื่ออะไรเนี่ยไม่รู้เลย
<chuckles> คุณนัทคุณนัท
คุณนัทมาจากที่ไหน
<clears throat> ลำลูกกาคลองสอง
เอาวันนี้คุณนัทรู้สึกจะชุกชุมนะวันนี้ตัวนี้ <laughs> เดินคุณนัทบางเกนนัทบาร์เบอร์นั่งอยู่นี่นัทลำลูกกาเออเหมือนนัดกันมาเลย
<laughs> คุณนัท อ๋อนัทบาร์เบอร์ <chuckles>
นัดนัดกันมาเลย
อ่า
ยกขึ้นเลยครับเนี่ยยกขึ้นมา ตัดเลยครับเนี่ย ยกขึ้นมา ตัดเลยเก้าสิบองศาเนี่ยระวังนิ้วตัวเองก็พอ รถพยาบาลต้องพร้อม ambulance พลาสเตอร์เพนโทพาสพลาสเตอร์ตาเสือต้องพร้อม หนีบมือตัวเองก็รีบทา ฆ่าเชื้อล้างมือ พันต่อ ตัดต่อเลยนะครับเห็นไหม ยกขึ้น ก็อากาศนะกี่นิ้วอ่ะ ไม่เกินสี่นิ้วนะข้างบนเห็นไหมยกขึ้น ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้น แล้วตัด ยกขึ้น แล้วก็ตัด สายกลาง ยกขึ้น หมุนไปเรื่อย ตัดมา เขย่าเสียผมออกด้วยก็ดี นะหมุนมา ไปเรื่อย หมุนไปเรื่อย เขย่าเขย่าเขย่าข้างล่างเนี่ยนะครับเราก็ตัดสั้นเลย ดู สั้นขนาดไหน ยกขึ้นเลยเก้าสิบองศาแล้วสับ ไม่ต้องไปพูดพร่ำทำเพลงเสียเวลา ยกเลย ยกขึ้นแล้วตัดเลย หวีช้อนขึ้นแล้วตัดเลย เราจะให้ความยาวเท่าไหร่เหลืออยู่หนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วเราเลือกเลย แต่เราเห็นแต่ช่างใหญ่เห็นในแบบอยู่ประมาณไม่เกินสองนิ้วนะ ตัดให้เหลือสองนิ้วก็ได้ ถ้ามันยาวลูกค้าจะสั่งว่าเออช่างออกอยู่ได้ไหมรำคาญ ตรงเนี้ย แล้วก็ตัดปั้งไปเลยเนี่ยตรงเนี้ย ตัดปั้งไปเลย พอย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 ที่ปลายให้มันซอฟให้มันนุ่มให้มันผิว พอยพอยพอย มา แล้วก็ อีกวีผมไม่ตกศูนย์องศานะ เนี่ย เขาหมดนิดนึง เขาตัด แต่ง ลากไซผมย้อนด้วยเนี่ย ตัดผมย้อนทิ้ง คุณคิดยังไงตัดผมสั้นเนี่ย อกหักรักคุณหรือเปล่า
ไม่ ๆ ๆ ร้อน
อ้าวสั้น
ใช่ สั้น ๆ สบาย แล้ว เล่นกีฬาแล้วเหงื่อออกด้วย
ๆอ๋อครับ
สระผมให้ง่าย
ครับครับ
ๆ
อืมมาถูกที่แล้วพี่
<chuckles>
<laughs> อืม
ไว้ผมยาวแล้วต้องคอยแบบขมวดตลอด
อืม
ผมร่วงด้วย
นะครับ
ค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน
ใช่ ก็เลยตัดเสียเลย
ครับ หวีลงมา หวีลงมาแล้วก็ back scissor เข้ามาเนี่ยเนี่ยให้มันบางผิว back back
อืม
back แล้วก็ ค่อยๆตัดนะให้เห็นไหมลูกค้าบอกว่าให้เห็นติ่งหูสักเซนหนึ่งเนี่ย แล้วก็ตัดเห็นติ่งหูสักเซนหนึ่งก็พอ ข้างหน้าเนี่ยหวีลงมาเลย หวีลงมาเลยนะตัดพอย พอย ไฮไลท์ทำมานานยังพี่
ไม่นานนะ ประมาณเดือนที่แล้ว
ตัวที่แล้วใช่ไหม
อ๋อไม่อยากโกกผมบ่อยๆด้วยไง
ครับ
ขาวขึ้นมาทีไรก็ขาว
ผมขาว ไม่ต้องบอกหรอกพี่เขารู้ทั้งประเทศแล้วผมขาวพี่เนี่ยดูช่างใหญ่ก็ได้ <laughs> เต็มหัว
ไม่แต่นี่ก็หกสิบกว่าแล้วก็โออะ
ครับ หกสิบบวกไม่สะดวกแก
<laughs> ใช่ใช่
stroke cut เบาๆครับพี่น้อง stroke cut กรรไกรด้ามเดียวนะสามารถตัดได้สไลด์ได้ ลงเทคนิคได้นะครับ stroke cut เบาๆ
ออกบ่อยก็เดี๋ยวก็ขึ้นนะสองอาทิตย์ก็ขึ้น
ครับธรรมดาพี่
อืมธรรมดา
เรากินข้าวทุกวัน
ใช่ ธรรมดาก็เลยปล่อยเลย
<laughs> ตรงนี้มันงอนมันงอนเนี่ยหลังไม่หูมันงอนไหมเนี่ยมันยาวมันงอนก็จับ back scissor เลยยังไม่ทันจะเป่าเลยยังไม่ทันจะ ตัดเสร็จเลยมันมันชี้บอกว่า
เชีย
ให้ตัดตรงนี้ด้วยช่างใหญ่เห็นไหมเราก็เห็นว่าเดี๋ยวกูจัดการให้ ไม่ต้องไปบอกเลยเราต้องอัตโนมัติ เห็นไหม เคยได้ยินไหม automatic cut
อืม
เคยเห็นแต่เกียร์ automatic เกียร์รถยนต์
อืม
มาเจอตัดผมเห็นไหม ด้านข้างมันหนาใช่ไหมเนี่ยมันหนาใช่ไหมที่เราสไลด์ไว้แล้วก็สไลด์ออกอีก สไลด์ออกอีก ตัดให้เห็นติ่งหูด้วย
อืม
สไลด์ออกไป เนี่ย rolling cut stroke cut ซ้ำลงไป เนี่ย มันยาวใช่ไหมหน้ายาวก็ตัดลงมาเนี่ย ตัดลงมาเลย Back scissor ที่เราก็มาเช็คระยะซ้ายขวาว่าจรซ้ายขวาเท่ากันไหม ดึงดู ใกล้เคียง ติ่งหู เห็นติ่งหูสักเซนหนึ่งตัดได้แล้ว ถ้ามันยังไม่สวยมันยังไม่ ได้ตามใจเราก็แต่งจนกว่ามันจะใกล้เคียงอ่ะ ผมย้อนใช่ไหมครับท้ายทอยเนี่ยผมย้อนก็ตัดทิ้งเนี่ยเนี่ย ตัดทิ้งกรรไกรตัดออกถ้ามันเยอะจัดก็เรียกร้องหาอะไรเจ้า clipper นะครับเจ้า ปัตตาเลี่ยนกันขอบตัวเล็กนะ ควรมีติดติดร้านไว้เหมือนยาสามัญประจำบ้าน ปวดหัวมาอะไรก็ดื่มกิน จะได้หายนวดถูทา เหมือนจะมองตาเสือ เห็นไหม อย่างผมมันกระเดิดเห็นไหมมันชี้ ชี้ต้องปล่อยมันชี้ไปธรรมชาติของเขา แล้วก็อะไร สไลด์ สไลด์ สบายหัวไหม
โล่งเบา
โล่ง อ้าวนี่คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะเว้ย เห็นไหมเห็นความยาว
อืม
เห็นความทุยระดับกลางใบหูนะแต่ตรงนี้หัวพี่แบนเนี่ย
อืม
ก็เลยช่างใหญ่ก็เลยยกยกทุยกลางไว้เดี๋ยวไดยกโคนก็ทุยเต็มรูปแบบแล้ว ซ้ายขวา อยู่ได้สามเดือนนะพี่ความทุย
อืม
อยู่ยาวๆไปเลย นะครับร้อยวันเลย วันนี้จะให้ช่างใหญ่ไดยกโคนไปเลยไหม
ยกโทษนะคะ
ไดยกโคนเป๋ข้างนี้นะ ใส่โฟม ใส่สเปรย์เต็มรูปแบบ เขาล้มไม่มีเชื้อดัด จะอยากโศกก็ไม่อยากโศกไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อืม
วิธีแก้ปัญหานะครับง่ายๆ ก็คือเรื่องของอะไร การยีโคนนะครับ ยีโคน ยีโคนให้มันอะไรให้มันตั้ง
อันนี้ไม่ไม่ตั้งทั้งหมดนะให้มันมี
อยากย้อยด้วยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวจัดให้
ใช่
แต่อย่าลืมเรื่องการไดยกโคนสำคัญ ช่างใหญ่มองว่าปลายผมมันมันหนาไปหน่อย จับสโตรกคัดเบาๆที่ปลายอย่างเดียวนะ มันจะเป็นเน้นโคนเน้นปลายอย่างเดียว ให้มันพิ้วอ่ะ เพราะว่าเราเกิดมาที่เราต้องการความพิ้วไงความทุยใช่ไหมพี่
อืมใช่ใช่ให้ทุยแล้วก็พลิ้วๆเป็นธรรมชาติหน่อย
ใช่ไหมพี่นัท ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายปรารถนาหมด
อืม
นะแต่ว่าเราจะตัดยังไงให้มันพิ้วให้มันสวยให้มันหวาน ให้มันดูดีสามเดือนทำยังไง เห็นลูกไล่ไหมลูก layer เห็นไหม มันจะชัดเพราะว่ามันมีอะไรมีไฮไลท์ไงแต่สีดำมันตัดกันไปตัดกันมา เนี่ยนี่ก็ ยีผมส่วนหน้าเนี่ย นิดเดียว <laughs> เอาชอบอะไรก็ว่ากันไป ผมร้านเปิดทุกวันพี่แต่
เปิดทุกวันอืม
ช่างใหญ่ไม่ได้อยู่ทุกวัน
อืมต้องโทรนัดกัน
ยังไงก็นัดพี่เพราะว่าช่างใหญ่ทำงานหลายอย่างครับ นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชน เอฟ ซี ช่างใหญ่ด้วยว่า ช่างใหญ่ได้ไปเปิดบริษัทแล้วก็ กำลังผลิตแอปพลิเคชัน On Hair ยี่สิบสี่ นะเป็นแอปสีแดงนะครับเรียกใช้ตัดผมเรียกใช้เรียกช่างไปตัดผมตามบ้านได้ ผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้แต่เป็นสำหรับ barber ไปก่อนนะครับสามร้อยบาทได้รัศมีไม่เกินสามกิโลนะครับถ้ามากกว่าสามกิโลก็ตกลงกับช่างได้เลยนะครับ โหลดได้ที่ App Store Play Store นะ ก็อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็จองคิวเข้ามานะศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 ช่องทางออนไลน์ก็จะเป็น Line แอด แอดไซน์นำหน้านะ เค เอ เอส อี เอ็ม อ่านว่าเกษม ชื่อจริงของช่างใหญ่นะครับ หรือว่าจะจองผ่านแฟนเพจ Facebook ก็ได้กำเนิดซาลอน นะทุกช่องทางจะเป็นหน้าของช่างใหญ่หน้าเดียวเท่านั้น ตอนนั้นยังหนุ่มอยู่ผมยังดำอยู่ตอนนี้ สามสีแล้วครับพี่น้อง ดำขาวเทา ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ต้มยำครับ ขอกระจกหน่อยกระสงวิเศษอยู่ไหน อ้าวดูรูปทรงที่ ไดเข้าทรงแล้วยกทุยแล้วเหมือนโกหกไหม
อืมโอเค
เหมือนหลอกกะโหลกดีไหม
<chuckles>
เหมือนคนหัวตุยใช่ไหม
อืม แล้วเวลาสระเองไม่ได้
สายก็เป็นเหมือนก่อนไดพี่ที่ผมส่องกระจกให้พี่ดูอ่ะ
จะเป็นตรงนั้นใช่ไหม
ใช่เป็นตัวนั้นอันนี้สำหรับเข้าร้าน ให้ร้านเขาไดยกโคนให้ยียีช่วยด้วยนะครับสั่งช่างก็บอกว่า
ให้ร้านทำ
ช่วยไดผมให้ฉันหน่อยฉันจะไปงาน เซ็ตไปไดเซ็ตนะ
อืมใส่เซ็ตยกโคน
ไดเซ็ตยกโคนใส่โฟมใส่สเปรย์ใส่แว็ก นะให้เขารู้เขาทรงหาร้านที่ ช่างหน้าตาแก่ๆเก่าๆเลยนะ
<chuckles> ใช่ใช่จริง
ผมขาวๆแบบนี้ยิ่งดีเนี่ยแบบนี้ถึงจะทำได้
ใช่ คือบางบางร้านเขาไดยกโคนไม่ได้
ไม่เป็นไดแต่ตรงรีดตรงหนีบตรงกันอยู่นั่นน่ะ
อืม ใช่แล้วนี่
อันนั้นต้องช่างรุ่นใหม่ครับพี่ถ้าจะตัดทรงนี้แบบนี้ต้องช่างรุ่นเก่า
อืม ต้องเก่า
นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณนัทลำลูกกาคลองสอง นะครับที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปวิดีโอสอนผมลง YouTube นะครับก็เพื่อเป็นวิทยาทาน ธรรมทานนะอานิสงส์วันนี้ขอให้พี่นัทเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง นะเงินทองก็มีกันหมดแล้วมีกันทุกคนเรื่องสุขภาพเนี่ยก็ต้องดูแลเองรักษาเองให้พี่
ใช่
ส่วนหนึ่งก็ต้องดูแลเองทำเอง เฮงเฮงรวยๆ ซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะ
อืม
ไม่ก็บุญหล่นทับมาเลย
สาธุ
บุญหล่นทับมาเลย
<chuckles>
นะเห็นไหมช่างใหญ่ก็ตัดไปด้วยอวยพรไปด้วยก็ก็คือเราก็แต่งทรงไปด้วยให้มันเป็นธรรมชาตินะพยายาม ทำงานให้มันแบบให้มัน smooth อ่ะ ดูผิวดูคล่องแคล่วไม่ใช่อ้วนแล้วอืดนะครับอ้วนแล้วต้องคล่องแคล่ว ร้อยกว่าโลแล้วช่างใหญ่วันนี้ก็ลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับผมครับพี่
โอ้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<chuckles>